ชิกมาพร้อมแล้วครับ
กับซอง9ยกอยู่นะครับเป็นไม่ไรครับออก
มาออกแล้ว ขณะนี้ ไทยรวมศิลป์เป็นตัวนำบุญนาคตัวที่2แก่นพิกุลตัวที่3ดวงเด่นตัวที่4ที่โค้งป้าย9ไทยรวมศิลป์เป็นตัวนำบุญนาคตัวที่2แก่นพิกุลตัวที่3ดวงเด่นตัวที่4ที่ป้าย8ไทยรวมศิลป์เป็นตัวนำแก่นพิกุลตัวที่2เวจิกไดมอนด์ตัวที่3ดวงเด่นตัวที่4บุญนาคที่5ที่โค้งป้าย7ไทยรวมศิลป์เป็นตัวนำแก่นพิกุลตัวที่2เมจิกไดมอนด์ตัวที่3ดวงเด่นตัวที่4น้องกำไลที่5ที่โค้งป้าย6ออกทางตรงไทยรวมศิลป์เป็นตัวนำแก่นพิกุลตัวที่2ดวงเด่นตัวที่3เมจิกไดมอนด์ตัวที่4น้องกำไลตัวที่5ขณะนี้แก่นพิกุลเป็นตัวนำ น้องกำไลตัวที่2ไทยรวมศิลป์ตัวที่3ขณะนี้น้องกำไลและทางนอกผ่านขึ้นเป็นตัวนำแก่นพิกุลที่2ไทยรวมศิลป์ที่3